ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคผมก็คลิปนี้นะครับจะมาทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสาม โซน mobile กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับจะมาทำการพูดถึงแพ็คที่จะเข้ามาใหม่ในวันพรุ่งนี้ทุกคนที่จะเข้ามาแทนแพ็คของ Player of the Week ที่มาตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมานะครับทุกคนก็คือแพ็คนี้เลยนะครับ ก็สำหรับแพ็คนี้ผมเป็น พี โอ ที ดับเบิลยู ของ International Club นะทุกคนก็มาตั้งแต่วันจันทร์ที่แล้วนะทุกคนที่นำทัพโดย จูดเบลลิงแฮมนะทุกคนบุกโยซาก้าอังเดรียคริสเตนเซนนะทุกคนอองตวนกริสมันลูกชออะไรประมาณนี้นะครับก็พรุ่งนี้เก้าโมงเช้าก็จะหมดอายุแล้วนี่นะครับแล้วก็จะมีแพ็คที่เข้ามาใหม่แทนแพ็คนี้หนึ่งแพ็คนะทุกคนก็มาดูในคลิปนี้เลยนะครับว่าแพ็คที่จะเข้ามาใหม่นะครับจะมีใครกันบ้างแล้วก็จะมีค่าพลังเวลตันอยู่ที่เท่าไหร่กันบ้างก็มารับชมกันในคลิปนี้เลยกันนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับและก็ขอฝากไว้อีกเช่นเคยนะครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติ ให้ส่วนลดสูงสุดถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ คุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอน ปลอดภัยและรวดเร็ว มีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ ที่มุมจอของเรา คุณสามารถเชียร์ฟุตบอลโลกและร่วมกิจกรรมแจกฟรีเยอะแยะมากมายได้เลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆอย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงในส่วนของแพ็คที่จะเข้ามาใหม่พรุ่งนี้แทนแพ็คของ Player of the Week เนี่ยทุกคน ก็เป็นแพ็คของนี่เลยทุกคนเป็นแพ็ค Dominant Defender นะทุกคนหรือว่าแพ็คของแนวรับหรือกองหลังนี่นะครับก็มีมาทั้งหมด แปด คนตามนี้เลยนะทุกคนก็อยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับเรามาดูในส่วนของค่าพลังเวลตันกันบ้างนะครับว่ามีใครตันเท่าไหร่กันบ้างนะทุกคนอันนี้เป็นในส่วนของค่าพลังเบื้องต้นนะทุกคนหรือว่าเป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับผมยังไม่ชัวร์นะครับว่าจะตันตามนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาทำการอัปเดตให้อีกทีแล้วกันนะครับ ก็มาเริ่มที่คนแรกเป็นในส่วนของกองหลัง ซี บี เซนเตอร์แบ็กของทีมชาติสหรัฐอเมริกาหรือว่า ยู เอส เอ นะทุกคนเป็นในส่วนของคาร์เตอร์วิกเกอร์นะทุกคน ค่าพลังเลเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบ ทุกคนและก็เมื่อเข้าสู่ทีมจะอยู่ที่ เก้าสิบสอง นะครับ และคนต่อมาเป็นในส่วนของคิมมินแจทุกคนกองหลังของเกาหลีใต้นะครับก็มาตำแหน่งของเซนเตอร์แบ็กหรือว่า ซี บี เช่นเคยนะครับผมเลเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบสอง และเมื่อนำเข้าสู่ทีมจะอยู่ที่ เก้าสิบห้า เลยนะครับสำหรับส่วนของคิมมินแจนะครับ และคนต่อมาเป็นในส่วนของแบ็กซ้ายอย่างลุคชอนะทุกคนจะเป็นแบ็กซ้ายคนเดียวในแพ็คนี้นะครับเลเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบสาม ทุกคนเมื่ออัพเข้าสู่ทีมหรือว่าเมื่อพาลงเข้าสู่ทีมจะอยู่ที่ เก้าสิบห้า เลยสำหรับในส่วนของลุคชอนะครับ และคนต่อมาเป็นแบ็กขวาอย่างคาบาคาวทุกคนแบ็กขวาของทีมชาติสเปนนะครับ ก็ค่าพลังเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบสาม ทุกคนเมื่อเข้าสู่ทีมจะอยู่ที่ เก้าสิบหก เลยทีเดียวนะครับสำหรับในส่วนของคาบาคาวนะครับ และคนต่อมาเป็นเซนเตอร์แบ็กอย่างอังเดรียคริสเตนเซนครับทุกคน ค่าพลังเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบสี่นะผมเมื่อเข้าสู่ทีมจะอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เลยทีเดียวนะครับสำหรับในส่วนของอังเดรียคริสเตนเซนนะครับ และคนต่อมาเป็นแบ็คขวาอย่างอาชาบฮาคิมี่ครับทุกคนเลเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบสี่ นะครับและเมื่อเข้าสู่ทีมจะอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เลยนะสำหรับในส่วนของอาชาบฮาคิมี่นะครับ และคนต่อมาเป็นนาธานอาเก้ทุกคนเซนเตอร์แบ็กของแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็เซนเตอร์แบ็กของทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับเมื่ออัพเลเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบสี่ ทุกคนแล้วก็เข้าสู่ทีมอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เลยทีเดียวนะครับ ปิดท้ายด้วยคนสุดท้ายเป็นในส่วนของคาริดูคูลิเบอรี่ทุกคนเมื่ออัพเลเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบห้าทุกคนเลยเข้าสู่ทีมอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบแปด เลยทีเดียวนะครับในส่วนของคาริดูคูลิเบอรี่ทุกคนเป็นเซนเตอร์แบ็กของเชลซีแล้วก็เซนเตอร์แบ็กของทีมชาติเซเนกัลนั่นเองนะครับ ก็มีมาทั้งหมดประมาณนี้สำหรับในส่วนของแพ็คที่จะเข้ามาใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคนหรือว่าแพ็คที่จะเข้ามาพรุ่งนี้เก้าโมงเช้าครับผมเป็นแพ็คของแนวรับนะคนหรือว่า Dominant Defender นั่นเองนะครับ ก็ทุกคนอยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับจะเข้ามาทั้งหมดก็คือ แปด คนตามนี้เลยนะครับไล่เรียงให้ดูอีกทีแล้วกันนะทุกคนนำทัพโดยคาริดูคูลิเบอรี่ทุกคนอังเดียคริสเตนเซนนะครับ ลุคชอทุกคนอัสฮับฮาคิมี่นาธานาเก้นะครับแล้วก็ คาวาคาวทุกคนคิมมินแจแล้วก็ปิดท้ายด้วยคาร์เตอร์วิกเกอร์นะทุกคนเป็น แปด คนตามนี้เลยนะครับมีเซนเตอร์แบ็กห้าคนครับทุกคนแล้วก็แบ็กขวาสองคนและแบ็กซ้ายหนึ่งคนนะครับก็ทุกคนอยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยผมน่าจะเปิดได้สามคนเหมือนเดิมนะครับ ก็ถ้าเลือกได้คนผมขอเลือกเป็นคาริดูโคลิเบอรี่นะคนอัสฮาบคิมี่และก็ลุคชอแล้วกันนะครับก็ทุกคนอยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับ โอเคครับทุกคนก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้แล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมด้วยกันนะทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ InBack เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติ ให้ส่วนลดสูงสุดถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ คุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอน ปลอดภัยและรวดเร็วมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ ที่มุมจอของเรา คุณสามารถเชียร์ฟุตบอลโลกและร่วมกิจกรรมแจกฟรีเยอะแยะมากมายได้เลยนะครับ